ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันจงอางคร่างสอดแจงหมอลำเสียงวิหคเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะมื้อนี้มีข่าวสารมาฝากพี่ตอนน้องนะคะ เนื่องจากว่านะคะบอดหนุนะคะสิพาทีมตลกนะคะ ทีมตลกหมอลำเสียงวิหคนำโดยคุณแม่ไฟท่องย่องใยปลอดภัยไร้กังวล กำนันแพร่สาวจงอางคร่างสอดแจงนะคะทำการไล่สดกลุ่มปิดนะคะ เพื่อที่จะอ่าส่งมาไล่นำใจขอมาไล่นำใจให้ทีมตลกหมอลำเสียงวิหคนะคะได้ดำรงชีวิต ยื้อชีวิตในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ฝากพี่ต้อนน้องก็แล้วกันนะคะ หาความมวลความซื่นมอบให้พี่ให้น้องนะคะ ผ่านทางเลขบัญชี หกหนึ่งหกเจ็ดสองแปดเก้าแปดสามหนึ่ง นะคะ หกหนึ่งหกเจ็ดสองแปดเก้าแปดสามหนึ่ง นายธีรเดชศรีชัย ธนาคารกรุงเทพสาขาเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานี ในรูปแบบกลุ่มปิดบ่กำหนดราคาแล้วแต่พี่น้องสิเมตตากลุ่มศิลปินเด้อให้จากบาทกับบ่ว่าโอนจากบาทกับบ่ว่าโอนแล้วอย่าลืมส่งสลิปเข้าทางเพจนุแพรสารแหน่ชาแนลนะคะ รอบนี้เฮาสิมีการแสดงตลกนะคะรวมไปถึงสอดแทรกหมอลำนะคะ จงไฟแพรสารแหน่โชว์วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ เป็นต้นไปฝากในได้ค่ะ